นี่
ลืมใส่น้ำแล้วเหนียวเป็นก้อนเลยอะ
แล้วก็เธอบอกให้ทำน็อกน้ำเธอก็ไม่ทำมัวแต่ยืนตอแหลกันอยู่นั่นแหละ บ้านคนที่เราเอาบ่อยสุดคือบ้านป้าตือ
ป้าตือแม่เข้าบ้านได้ข่าว
ป้าตือเนี่ยเคยให้เราเข้าบ้านมาก่อนสร้อยชาแนลเขาจะซื้อแบบเดียวกัน2อันถ้าอะไรอันนี้หายเขาจะมีสำรองเลย
เพราะเขาชอบ
เพราะเขาชอบเขาจะเป็น double เขาจะเป็นอย่างนี้แล้วเราไปถึงแล้วก็ อุ้ยแม่รองเท้าอ่ะอันนั้นมันคงไม่ได้ใช้แล้วมั้ง มึงใส่เบอร์อะไรล่ะตีนเท่ากันเลย
จริงปะเนี่ยแล้วเท่ากันไหมเบอร์อะไรอะ
จริง เบอร์39
ถ้าใหญ่มันสักไซส์นึงก็คงดีจะได้ไปบ้างทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามามีเคล็ดลับหรือมีวิธีแนวคิดอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีอะว่าสุดท้ายแล้วนะธรรมชาติ
เรียว
เราทำตัวให้เตรียมพร้อมกับทุกอย่างถูกป่ะถ้าอะไรมันจะเข้ามาถ้าเราขายเขาได้ก็จบป่ะ มันก็คือแค่นั้น ไม่อยากรู้ว่าหลังแต่งงานคืนแรกก่อนเราถอดชุดแต่งงานปุ๊บสิ่งแรกที่เราทำคือ
นับซอง
มึงมันต้องนับมึงมีสตินับซองด้วยหรอ
ไม่นอนนอนจริงๆหลับ
หลับเลยป่ะ เป็นตายป่ะ
หลับตายปวดหลังมากเพราะชุดหนักมาก
ได้เข้าห้องนอนจริงๆตอนกี่โมง
ไม่ลากเพื่อนขึ้นมาในห้องก่อนมานั่งกินข้าวก่อนไม่ให้เพื่อนกลับบ้าน
อ่ะแล้วเธอไม่ดื่มไม่ดิ้งหรอเธอไม่ดื่มไม่ไปดื่มไปดิ้งหรอ
ไม่ดื่ม ไม่
อ่ะแล้วพี่พีทอ่ะ
ดื่มอยู่แล้ว
หรอ
เป็นแบบคนแก่คนแก่แต่งงานกันคนแก่แต่งงานกัน
<laughs> แล้วคือยังไงอ่ะเรายังไงเดี๋ยวทำไปด้วยไหมเมนูวันนี้ที่เราจะทำนะ
เป็นฟีลคนแก่ ไม่เราไม่ถามอะไรแล้วจะเริ่มทำอะไรเลยเดี๋ยวมันยังไม่ได้ไง
เธอฟังนะเธอทำรายการมากี่ EP
ไม่กี่พีค่ะ
ประมาณ
3
10อยู่ตอนนี้ประมาณ10
10 EP เธอได้กินของอร่อยกี่ครั้ง
เดี๋ยวดิ
2
สามเออสองสามไม่เกิน
พี่เปิ้ลเรื่องเดียว มันเศร้าจังวะ
จริง
ใน EP แรกเค็มปี EP 2ก็เค็ม
มันเศร้าจังวะ คือแต่ละคนอ่ะก็คือไม่ควรค่าแก่การที่จะมารายการทำกับข้าวถูกไหม
รายการเขาไม่ได้คาดหวัง
ไม่คาดหวังแต่ก็คาดหวังหน่อยเดี๋ยวมันอายคนเขา
แล้วคือนี่มั่นใจว่าเราจะทำอร่อย
ก็
เมนู
เอาฟังนะซอสมะเขือเทศมันอร่อยอยู่แล้วเลยมันแค่ปรุงแค่เกลือน้ำตาลมันไม่ได้ยากเย็นมากเมนูสปาเกตตี้ meatball เสร็จปุ๊บแล้วไงต่อเธอช่วยฉันทำหน่อยสิเอาหมักหมูไปเธอหมักหมูไปเธอใส่หมูทำไมอ่ะ
ไม่ ให้แขกรับเชิญทำ
แล้วเธอทำอะไรอ่ะวันๆอ่ะ
ยืนไงยืนอ่ะเดี๋ยวถามก่อนขอถามไม่ได้เลย
มาสิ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 
ถามหน่อยได้ไหมล่ะ
ถามหน่อยแกล้งๆ
ถามแกล้งๆว่าแบบถ้าเป็นครีเอทีฟอย่างเงี้ยเราเป็นตัว top ใช่ไหมสมมติว่าถ้าเราไม่ถามว่าช่วงนี้มีผลงานหรือทำอะไรอยู่
ไม่มีไม่ทำอะไรทั้งนั้น
เรา จะถามเขาว่าอะไร
เราไม่ถามอะไรแบบนั้นแล้วถ้าเขาเป็นแฟนคลับจริงเขาก็ต้องรู้อีเยคนนี้เขาทำอะไรอยู่นึกออกป่ะ
สมมติว่าเขาไม่ใช่แฟนคลับอะ
ก็เนี่ยมารายการมึงนี่แหละค่ะก็ไม่ได้มีอะไรก็อาจจะเข้าใจคือดาราเนี่ยมันจะมี2แบบมาหนึ่งคือมาแบบว่าเป็น
อ่า
general สายตลก มันก็จะไปโผล่ทุกรายการอันนี้ก็จะไม่ได้มีละครไม่ได้มีอะไรไม่ได้ไปเป็นสาย
อ่า อ่า
entertain เป็นสายอะไรกับอีกแบบหนึ่งคือมีซิงเกิลต้องปล่อยกับอีกแบบหนึ่งมีหนังต้องปล่อย
อ่า และนี้มีอะไรปล่อย
ไม่มีอะไรเลยแกไม่มีอะไรเลยแกมาตรงนี้ก่อนของแก้มบุ๋มคืออะไรยังไง วันแรกก็จะโดนซะแล้ว
โดนอะไรคะ
ไม่ใช่วันแรกไงวันแรกที่หลังจากที่แต่งงานไงสิ
เป็นปจดค่ะจะโดนอะไรคือต้องการจะให้โดนอะไรตอนนี้ที่คำถามเป็นปจด
โอ้จริงเหรออันนี้คือ อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วพอเสร็จปุ๊บตอนนี้ชุดอยู่ไหนก่อน
เขาไม่ได้ถอดให้เราคนที่มาดูแลชุดถอดให้เราชุดก็ไปกลับไปร้าน
สิ่งแรกที่แบบนอนแล้วลืมตาคุยกันแบบนี่คือฉันจะต้องตื่นมาเจอเธอทุกเช้าแล้วทำยังไงอะเธอพูดกันป่ะเธอพูดกันป่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังแบบไปไปมาอยู่
จริงป่ะเนี่ย
ใช่บ้านยังไม่เสร็จไงชิล
แล้วเขาไม่คิดถึงเธอหรอ
เขาคิดถึงหนูตลอดเวลาวันนี้ก็ต้องกลับไปบ้านเขา
อ่ะอาทิตย์นึงเธอนอนบ้านเขากี่วันอ่ะฉันอยากรู้
แล้วแต่ยังไม่ได้แบบเอาแค่สะดวกเพราะว่างานมันไม่แน่นอนไงค่ะ
แล้วหนูพร้อมใจจะย้ายไปอยู่บ้านเขายังใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
ใช่ อันนี้เราต้องใส่แป้งปะ ใส่ไปตอนไหนอะ
ก็เธอมัวแต่เมาอยู่นั่นแน่เธอเปิดแก๊ส
ใส่เห็ดก็ใส่ไข่
ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วเธอไปเลยเธอเปิดแก๊สเลย
อย่างมันเร็วเกิดขึ้นเร็วมากเลยอะ
เออเธออย่าไปทำอะไรให้มันลีลามากมายสิเอออ่ะไงต่อไงต่อเร็วๆก็เนี่ยอยากรู้เมื่อ
จะบ้า เรื่องอะไร หานี่ใครเป็นคนถามใครอะ
จะมีลูกป่ะจะมีลูกป่ะ
มีสิแต่ว่าตอนนี้ดูดิสภาพมีลูกได้ไงดูแลตัวเองไม่ได้
หรอแล้ว ทำไมอ่ะทำไมดูแลตัวเองไม่ได้ดูแลได้แล้วตอนเขาเปิดแบบเปิดของเขามา
เปิดชุด
จะวนมาเรื่องนี้เหรอ
ฉันอยากรู้ว่าตอนเขาเปิดมาเธอตกใจไหมแบบว่าอุ๊ยพี่จะจริงเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
เปิดอะไร เรื่องอะไรอ่ะ
สมมติกันสรีกันอะสมมติกันสรีกันอะ
ไม่นะ
หรอก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ทำไมเราไปเรียนรู้จักใครมา
มันไม่ได้เรียนรู้จากใครมาแต่ก็แบบไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่แบบแค่เขิน
เราเขินแล้วเราทำไงปิดตา
เราก็แบบบ้าเราก็แบบบ้า เดี๋ยวแฟนคลับเขาจินตนาการไม่ได้พักก่อนผ่านก่อน
อุ๊ยลืม
ทำอะไร
ซอยหอมใส่เข้าไปด้วย ซอยให้หน่อยซอยให้หน่อยซอยให้หน่อยขยันทำหน่อยขยันทำหน่อยแก้มบุ๋มก็ดีนะ
ซอยยังไงอะเอาแบบไหนลูกเต๋า
ซอยแบบสี่เหลี่ยมลูกเต๋าอุ้ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ทำกับข้าวให้เขากินบ้างยังสามีอ่ะ
ไม่จ้าสั่งมายังเน่าเลยจ้าสั่งมายังเสียเลยจ้ายังสงสัยอยู่ว่าเพราะเราไม่ได้เก็บดีหรือว่าเพราะเขาทำไม่สะอาด
ทับพอ แก้มบุ๋มเคยเล่นหนังยัง
นานมากน้อยค่ะ
หรอ
ใช่หนูไม่ค่อยมีผลงานหรอกนานมากน้อยค่ะใช่หนูไม่ค่อยมีผลงานหรอกมีสิแต่ว่าตอนนี้ดูดิสภาพมีลูกได้ไงดูแลตัวเองไม่ได้
หรอแล้ว ทำไมมึงเศร้าจังวะชีวิตมึงทำไมมึงมีอะไร
เอาเศร้าอีกเหรอ
จริงๆไม่ก็ภูมิใจนะกับทุกผลงานแต่ว่าไม่ได้ค่อยได้เล่นนะ
ภูมิใจบ้างเนี่ยในวงการบันเทิงเนี่ย คือจริงๆคือเขามีให้เล่นแต่เราไม่เล่นหรือเปล่า
เขาก็ไม่ค่อยมีให้เล่นด้วยแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย
เอามาเอาอีก เพราะ
น่าจะหลายๆอย่างไหม
แต่เธอขนาดว่าแม่เธอเขาทนุถนอมเธออย่างนี้เขาก็ยังปล่อยให้เธอไปอยู่กลางป่ากลางเขาอะไรอย่างนี้นะยุงยงอะไรนะ
เขาชอบไงเขาอยากเป็นเองไง
แล้วชีวิตเราเคยมีความฝันไหมว่าเราอยากจะ
ไม่มีนะ
หรอ
ความฝันไม่มีแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังแบบ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ยังเฝ้าถามตัวเองนะแบบไม่น่าเชื่อยังเมื่อกี้ยังนั่งพูดอยู่ในห้องแต่งหน้าเลยว่าเราแบบขยันหาเงินตลอดเวลาแต่แบบความสุขจริงๆเรามันอยู่ตรงไหนเราแบบบางทีเราไปเที่ยวเราก็ยังรู้สึกว่าเราห่วงขายของเรายังอยากทำงานยังอยากหาเงินแต่ว่าความสุขจริงๆอยู่ไหนนะ
ว่า แล้วเรา แล้วอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ยังไม่แน่ใจต้องพัก
แล้วเธออยู่กับหมากับแมวเธอก็ไม่ชอบหรอ
มันไม่มีเวลาไง
มีเธออย่าพูดว่าไม่ม
ไม่มีไม่มันีไม่มีจริงๆเพราะว่าพอถึงเวลาจริงๆเราก็รู้สึกว่าอยากทำงานแล้วสมองเราก็คิดเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันเริ่มแย่แล้ว
ไม่เป็นไรเอามากระทะไหม้หมดแล้วยากระทะไหม้หมดแล้วยา เอาไป
แล้วกระเทียมอ่ะ
เออซอยไว้ซอยไว้ซอยรอไว้ซอยรอไว้เลิศเลิศเลิศอย่าแก้มบุ๋มเลิศเอาซอยเพิ่มอีกหน่อยซอยเพิ่มอีกหน่อย กลมๆไปก่อน ตายแล้วมันไม่กลมอ่ะ เอาอีกเอาอีกได้ไหมเอากระเทียมอีกได้ไหมมันจะได้แบบ
มันจะเหม็นมืออ่ะ
มึงเอ้ย
อ่ะ
สุดๆเธอไปเอามาอีกเธอไปเอามาอีกเธอไปเอามาอีก
อ๋อ เอาที่ตกแล้วได้ปะ
เออได้ทำเลยลูก
เห็นบอกว่าช่วงนี้เปิดบริษัทตัวเองใช่ไหม
เปิดมานานแล
มันเป็นยังไง
้ วก็ดีก็แบบ
แต่ว่าทุกคนเป็นฟรีแลนซ์หมดเลย
ทุกคนก็เป็นฟรีแลนซ์หมดเลยอะไรเงี้ยก็มันอยู่ทำงานในเบื้องหลังมาเป็นแบบเกือบ20
เพราะอะไรอ่ะ
ปีแล้วว่าก็ไปทำอย่างอื่นไหมก็เราก็ต้องเติบโตไหมเธอยังเติบโตเลยถูกป่ะ
ไม่ใช่แต่ทำไมเราถึงแบบต้องทุกคนเป็นฟรีแลนซ์น่ะไม่เอาแบบเป็นประจำหรืออะไรอย่างเงี้ยหมายถึง
เข้าใจคำว่าผ่านขั้นตอนการเป็นพนักงานประจำอะไรมาหมดแล้วไง
แล้วทำไมเราต้องให้คนอื่นเป็นแบบเป็นฟรีแลนซ์น่ะ
ไม่อยากผูกมัด
หรือเราไม่อยากจ่ายประกันสังคมให้เขาหรือเราไม่อยากจ่ายประกันสังคมให้เขา
เรามีพนักงานแบบนั้นเราก็จ่ายให้ ทำมะเขือเทศด้วยทำมะเขือเทศด้วยที่รัก
แล้วมีไหม อันนี้คือพอหรือยัง
พอแล้วพอแล้วทำมะเขือเทศด้วยซอยไปแกล้ง
หั่นมีไหมข้อดีของการแบบว่าเป็นแบบฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ย
ข้อดีของการเป็นฟรีแลนซ์แต่ต้องเป็นฟรีแลนซ์ที่เรามีลูกค้าเท่าไหร่เราเป็นยังไงอยู่ๆจะเดินออกมาแล้วก็เดี๋ยวอีดอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเป็นฟรีแลนซ์เลยค่ะเดี๋ยวนี้มันอาจจะได้แต่ว่าสำหรับเรานะเราแนะนำว่าให้ไปอยู่ในองค์กรก่อน
อ่ะ อ่า
เพราะว่าอย่างน้อยมันจะได้รู้ว่าอ๋อเวลาเราทำงานร่วมกันกับคนอื่นนะเขาเป็นเข้าใจปะ
แต่ว่าถ้ามันเป็นฟรีแลนซ์มันก็ยังดีไหมเพราะเราก็รับได้หลายที่ไม่ต้องมานั่งแบบ fix อย่างเดียว
มันก็รับได้หลายที่แต่ว่ากว่ามันจะรับได้หลายที่มันก็ต้องแหมคนเขาก็ปากต่อปากนะคะ
ไม่แล้วค่ะเราเบาไหม เราเบาไหมมันไม่อ่ะ
หมายถึงว่าให้เราเสียงเบาๆเหรอ
เบาไป
ไม่อันเนี้ย
ไม่ใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็ค่อยๆภาพรวม
มันข้างในจะไม่สุกนะ
มันกินได้ก็หูดับ
อุ้ยไม่คนไปโรงพยาบาลเพราะหูดับเยอะจริงๆนะตอนเนี้ย
ได้ยิน ก็นี่ไงก็เนี่ยเดี๋ยววันนี้ทำให้เธอหูดับ
คุณพระคุณเจ้า
ก็เดี๋ยววันนี้ทำให้หูดับโอเคปะล่ะ
ให้พี่พีทหูดับแทนได้ไหม
เออได้
หนูถ้าหนูหูดับหนูต้องเสียงดังกว่าเดิมแน่เลย
ตะโกนคุย
มันเละแล้วตอนนี้มันละลาย
เอ้ยพอแล้วพอแล้วไอ้แก้มบุ๋มมันเอากองเลย
ฮะ
กองเส้นออกแล้วก็น็อกน้ำเย็นนะ
ทำไงอ่ะ
ทำสิทำสิลองดู ทำกับข้าว
หรอ
เธอเป็นทำเป็นไหมเอาจริงๆตอนเด็กๆกับแม่สอนอะไรที่มันรู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันเอาไปใช้ชีวิต
แม่ไม่เคยสอนเลยแม่บอกว่าอย่าเข้าครัวเพราะว่าเดี๋ยว
มันเอาไป สกปรก
ไม่ใช่
น้ำมันกระเด็นแล้วเธอมีเพื่อนป่ะตอนเด็กอ่ะ
ใช่ เพื่อนไม่ค่อยมีค่ะเพื่อนไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าอยู่แต่กับหมากับแมว อยู่แต่กับสัตว์เพราะว่าอยู่กับคนเราแบบเหนื่อยอะติด
Introvert ป่ะ introvert ป่ะ
ใช่
เป็นป่ะ
หนัก
ขนาดไหนอ่ะเนี่ยลองแทงเรื่องสิ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีคือ
ไม่มีเรื่องเล่า
ไม่อยากพูดไม่อยากคุย
ไม่อยากพูดไม่อยากคุย
ไม่อยากแชร์แล้ว
นี่แหละ introvert ของจริงไม่อยากพูดไม่อยากคุยไม่อยากอย่ามารับรู้
คือเป็นพิธีกรที่ ไม่อยากแชร์แล้วตอนนี้
ฉันไม่อยากรู้
คือไม่อยากเล่า
มีกระทะอีกอันหนึ่งป่ะได้รถอันนี้คือ
คือ
introvert ของแท้นะคะไม่เป็นอินเทอร์เน็ตด้วยเนาะไม่เป็นอินเทอร์เน็ตด้วยเนาะ
คือไม่อยากเล่า สักพักกระทะลอยฟาดข้อเสียของการเป็นฟรีแลนซ์ไม่ต้องถามแล้วแหละ
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม รถ
คือสงสารเนาะเขาเกินเขายืนถือจนแบบท้อแล้วว่าเมื่อไหร่จะถามอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เอาหัวหอมมาผัดเอากระเทียมมาผัดก่อนเอากระเทียมมาผัดเฮ้ยซอยหอมไปด้วยสิซอยหอม
ไปแล้วไง
นี่
หา
พอมันต้องลงมานี้อีก
จะบ้า
เก่ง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 
เนี่ยเอาอันที่มันยากๆให้หนูไงแปลก
ๆอ้าวก็เธอได้ทำได้
เราไม่ได้อยากทำอาหารไง
เราก็ไม่เขาก็ไม่อยากทำเหมือนกันไม่ได้ชอบทำเหมือนกันทำไมต้องอยากทำอ่ะ
แต่ทำฉ่ำเลยนะ
ก็เขาให้มามึงก็ไปรายการอาหารก็ไปรายการอาหาร ทำไปหน่อยทำแกล้งๆหน่อย
มีทำไข่ตุ๋นด้วยนะง่ายๆอ่ะ
ง่ายไป
อันนี้ยัง
อยากทำอะไรที่แบบมาแล้วไม่เสีย
ให้มันดูแบบให้มันดูแบบว่าควรค่าแก่การที่มันทำรายการหน่อย
แต่เราไม่ได้อธิบายเรื่องการทำอาหารเลยนะ
โอ๊ยเราต้องอาจจะอุ้ยตายแล้วนิ้วขาดปะลูก
ไม่เป็นไรโดนเล็บที่ทำพอดีค่ะ
ลดแกบุ๋มลดใส่มาอีกใส่มาอีกใส่หัวหอมมาอีก เป็นละภาพรวมละภาพรวม ใส่มาใส่มาใส่มา มะเขือเทศมามะเขือเทศมา
เอาหอมแค่นี้เหรอ
เอามาอีกเอาซอยมาอีกสิ
มันต้องใส่หอมเยอะๆป่ะอร่อย
ใช่ใช่ใช่ถูกแก้มบุ๋มถูก แล้วพี่พีเขาทำเขาไม่ทำแล้วอยู่กันสองคนก็
ไม่ได้อยู่สองคนก็อยู่กันสามคนก็พี่เลี้ยงด้วยไง มันเพิ่งอยู่วันเดียวเอง
เหรอ
ใช่แต่มันก็ไม่ชินนะบ้านเขาโล่งเกินอ่ะ
บ้านมันใหญ่เกินไปใช่ป่ะ
ไม่บ้านมันโล่งของมันโล่งไปอ่ะบ้านเราปกติมันอยู่แบบของเยอะอ่ะ
แล้วเขาบอกเราเขาไม่เตือนเธอไหมว่าแก้มบุ๋มถ้ามาบ้านพี่ห้ามทำรกนะถ้าทำรกจะโดนตบอย่างเงี้ยมีป่ะ
ไม่จ้า
เขาบอกว่าอะไร
พี่พีชมาบงการชีวิตหนูไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้เลยเหรอ
เป็นตัวของตัวเองซึ่งกันและกัน
ก็คือถ้ารกก็คือปล่อยให้มันรกไป
รกก็เก็บได้เขาก็เก็บ
แม่ลีได้สอนคติอะไรไหมให้
อดทนนะลูกก่อนออกจากบ้าน มีอะไรเราต้องอดทนนะอดทนนะลูกอดทนเพราะรู้ว่าลูกความอดทนต่ำไงอดทนนะลูกอดทน
อดทนยังไง
นึกในใจอดทนเรื่องอะไรอะแม่หนูก็ชิลอยู่นะ บอกให้พี่พีทอดทนเถอะ ง่ายกว่า
ทำไมอะ ทำไมเขาคิดว่าเธอจะอดทนไม่ได้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเรามันในนี่ไง
มันอะไรเอามาใส่อีกอะใส่หมดมา เรามันเป็นยังไงเรามันเป็นยังไงเรามันร้ายเหรอ
เรามันน่ารัก
น่ารักหรือร้าย
น่ารักสิผู้ชายรักขนาดนี้มันต้องน่ารักอยู่
จริงๆอะมึงไม่น่าออกมาทำรายการเลยนะมึงน่าอยู่บ้านกันสองคนอะแล้วมึงก็ไลฟ์ไปทั้งวันแบบว่าก็เป็น introvert แล้วก็ได้ตังค์ไปแบบว่านึกออกป้าวันละ 3-4 ล้านอะนึกออกไหม
ใช่ปะ
ทำงานทำไมวะ
แปลกๆอะ
ใช่ปะจริงปะอ่ะคิดปะ
ก็คิด
ไลฟ์วันหนึ่งเท่าไหร่อะ
ไม่เท่าไหร่แล้วแต่วัน
โถ
จริงแล้วแต่วัน
peak สุด peak สุด
ไม่มีคำว่า peak สุด เพราะทุกวันเราก็ไปเรื่อย
ๆล้านหนึ่งละ2 ล้านเคยแตะถึงยัง
ถึง
นี่แหละ
มันรวมทุนไงอันนั้นน่ะ
ทุนมาทำอะไรกันอยู่
ทุนน่ะรวมกำไรมัน
ถ้ากำไรล้านหนึ่งเคยได้ยัง
ไม่แน่ใจต้องไปเปิดดู
นี่จะโถ เราไม่ได้ไลฟ์คนเดียวนะคะไลฟ์กับใครนะไลฟ์กับพี่พีทด้วยคือแยกกันไลฟ์
ไม่แต่ตอนนี้หนูดีมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ชีวิตหนูดีขึ้นเยอะมากตั้งแต่หนูสอนพี่พีทไลฟ์อ่ะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
แล้วเขาไม่กลัวกล้องคืองาน
แต่ก่อน
ลูกค้าเขาพูดฉ่ำเลยแล้วเราไม่ต้องพูดเราก็เดิน <laughs> สนุก
ไม่นี่อยากรู้นี่อยากรู้ว่าแต่ก่อนคือเขาไม่กล้าพูดเลยเหรอ
เออเขาขี้เขินอันนี้เราต้องหั่นปะ
ไม่ต้องละพอ
เราไม่ใช้เหรอ
ไม่ต้องใช้หรอกเฮ้ยเอาน้ำมีมะน้ำหน่อย
น้ำนี่ตั้งแต่เทปก่อน
ไม่เปลี่ยนแล้ว
ไม่ใช่นี่อยากรู้ว่าแบบแต่ก่อนเขาไม่กล้าเลยเหรอพอละพอละพอละ
เขาไม่เอาเลยเขาขี้เขิน ก็เขาปกติแต่เขาก็ยังพูดได้นะเขาเป็นวิทยากรเขาก็ทำได้แต่ไม่รู้เขาเขินอะไร
ทำไม
เขินคนดูในกล้องอะไรเงี้ยเหมือนคุยกับโทรศัพท์แล้วเขาเขินมั้ง
หรอแล้วทำไมเธอไปฝึกเขาได้ยังไงวะอีดอกเขาเก่งกันนะ
เราก็โยนให้เขาไปเดี๋ยวเขาก็ทำได้เอง
แล้วตอนนี้คือเขาไลฟ์เดี่ยวแล้วใช่ปะเขาไม่กล้าเขา
รับงานเดี่ยวก็รับเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ธรรมดา
แล้วก็คือตอนนี้เขาก็รวยไปเลยเนาะ
เขาปีกกล้าขาแข็งแล้วเดี๋ยวนี้
มากกว่าเธอมากกว่าเธอหรอมากกว่าเธอหรอ
เขาเก่งเขาเก่ง
หลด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 นี่เป็นไง
สงสารปะ
ไม่สงสาร
เชิญปะ
ไม่สงสารไม่ต้องมาสงสาร
โอเคปะ
นี่เป็นไงเป็นไงภาพรวมปะ
หน้าตาดีมากเหมือนในนี่เลยเหมือนในการ์ตูนดิสนีย์เลย
เรื่องอะไรวะ
ซาวไวไก่ตูบไงที่เขากิน meatball แล้วจุ๊บกัน
โอ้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 
เฮ้ยลืมน็อกน้ำอ่ะ
แกหมุนชิมก่อนชิมซอสก่อน
ลืมน็อกน้ำทำไงอ่ะ
มึงชิมก่อนสิ ได้แล้วบอกไม่ได้ก็บอก
อ้อยร้อน เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวมากเลยเหรอ
เปรี้ยวเปรี้ยวค่ะแต่หอมแล้วนะ
เออใส่เกลือหน่อย
ใส่เข้าไปอีกได้ไหมมันจะได้หอมหอมอีกอ่ะ
อะไรอ่ะใส่อะไรอ่ะใส่ไปเอาใส่ไปใส่ไปแล้วแต่เธอเอาที่เธอชอบ
ไม่เหมือนอาหารเหมือนโยนอะไรลงไปเล่น
เห็นบอกว่าตอนนี้ทำไอ้นี่ด้วยไหมสคริปต์ให้คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ทำอะไร
มันเป็นไงอ่ะมันต่างกับรายการไหม ต่างไหม
ต่าง
มันยากไหม
เหมือนมึงแบบสายตาว่างเปล่ากันนะ
ไม่อยากรู้ไง
ก็ยากก็
หน้าตาหนูว่าหนูสนใจอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าก็เขาเรียกว่าอะไรนะมีอะไรให้เราทำเราก็ทำนึกออกไหม
มันแล้วมันต่างกับรายการทีวีไหมคะ
ต่างสิเพราะว่า
มันเข้มข้นแล้วนะจะใส่น้ำอีกเหรอ
ก็เธอทำเป็นก็มันเดี๋ยวมันติดเปรี้ยวเกินเพราะมัน
อร่อยอ่ะ
พอแล้ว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 เอ้ยเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง
แล้วมันต่างหรือไม่ต่างสรุป
ต่าง
มันยังไงต่ออ่ะ
เพราะว่าสคริปต์คอนเสิร์ตอ่ะมันจะต้องเป็นอย่างนี้คือมันต้องพูดน้อยแล้วพูด hook เป็น punchline
ยังไงขออีกที
คือแก้มบุ๋มเข้าใจป่ะเวลาเราทำสคริปต์คอนเสิร์ตอ่ะกับสคริปต์อันเนี้ยมันก็คือแค่หัวใช่แต่สคริปต์คอนเสิร์ตอ่ะมันจะแบบ เหมือนเขียน bullet ไว้อ่ะเขาจะพูดหรือไม่พูดก็แล้วแต่ก็ได้หมดแต่ว่า hook เนี้ยก้อนเนี้ยถ้าพูดประโยคเนี้ยก็ต้อง hook คนอ่ะ เข้าใจป่ะอ่ะชิมสิก็คอนเสิร์ตพีพีบิวกิ้นก็เป็นเราเป็นคนทำไง
แล้วเราเป็นประมาณยังไงอ่ะ
เช่นแบบสมมติแบบเหมือนแบบประมาณว่าเขาจะเข้าเพลงนี้เห็นไหมล่ะ
เหนือเมฆมากเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วก็โถทำให้มันอายขายที่หน้า
เราเป็นคนที่เก่งเกินแล้วอ่ะ คือทำอะไรก็ได้อ่ะ
เข้าใจ feel ป่ะ
เฮ้ย ก้านต้องใส่อันนั้นเขามันเขาไว้เลย
ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวช่างมันเถอะ feel ให้มันสวยงามให้มันสวยงาม
ไม่เขาไม่ได้ใส่อย่างนี้เขาไว้พีหน้าเฉย
ซึ่งสวยงาม บอกฟังนะ
อ๋อลอยนะ
อาจาร ย์ยิ่งศักดิ์บอกทำไปเถอะปลายทางมันกินเหมือนกัน
ไม่ใช่มันเอาไว้โรยหน้าเฉยๆ
ปลายทางเหมือนกันที่รัก
ไม่ อันนี้ไม่ได้จริงๆใครเขาใส่กัน
อ่ะ งั้นเธอเอาออกเธอเอาออกแล้วเธอไม่เอาอันนี้มาให้มันสวยๆล่ะเออนี่
จะบ้า
แก้มบุ๋มลองอ่ะเดี๋ยวฉันอันนี้
ลืมใส่น้ำแล้วแล้วเหนียวเป็นก้อนเลยอ่ะ
แล้วก็เธอบอกให้ทำน็อกน้ำเธอก็ไม่ทำมัวแต่ยืนตอแหลกันอยู่นั่นแหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ก็มัวแต่ถามเรื่องอะไรไม่รู้เห็นไหมสคริปต์มันไปหมดเลยเละเทะ
เออ มัวยืนตอแหลกันอยู่นั่นแหละนั่นเป็นไงล่ะ
อันนั้นผักอย่าเอาเข้ามานะ
เออเธอไม่กินใช่ไหม
ไม่มันจะดูไม่สวยเชื่อหนูดิ
เดี๋ยวเธอตกแต่งจานเธอช่วยกันสิโว้ยยืนเป็นนางแบบเลยอีดอก ช่วยกันสิโว้ยเออ
หนูว่าพี่ทำดีแล้ว
อุ๊ยตายแล้วเป็นไงแก้มบุ๋มเละเลย
เนี่ยเหมือนมากเลยเหมือนในแบบในการ์ตูนดิสนีย์จริงๆมันเช็ดจานได้เราอย่าซีเรียสแล้วตรงนี้เลยเว้นให้ใคร
เละเลยแก้มบุ๋มเละเลย เอ อเว้นไว้ให้ใครอ่ะลูกตายละเละไปหมด
ตรงนี้เว้นไว้ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะหนูตกแต่งจานเลยหนูตกแต่งจานเลยหนูตกแต่งจานเลย โคตรน่ากิน
แต่มันเอียงอ่ะ
เออมันไม่สมบูรณ์แบบเหมือนความรัก
ทำไงดีอ่ะ
ของเรานั่นแหละเอออ่ะได้นี่เป็นไง
พินาศ
มาแก้มบุ๋มพร้อมชิมยัง
ไม่
ทำไม
ชิมค่ะ
เออต้องชิมสิ
เรานี่มันฉายานักจุบของปะ
ถูกต้องเราเป็น
ยังไง
คนจุบของเราแบบจุบแจกก็แต่ก่อนก็คือติดคุก
เอาดีๆ
จริงก็เพิ่งออกมาพี่
ไม่เชื่อเร็วๆ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือหมายถึงว่าไปทำรายการในนี่อะไรนะ
แล้วบังคับแขกรับเชิญบอกไงเร็วๆตอบเร็วๆ
เออตอบเลย <laughs> โคตรแบบอันนี้แบบใหม่
แบบใหม่ปะเร็วๆแบบเร็วๆ
เออแบบใหม่แบบใหม่ เออไม่คือไปทำรายการกับไก่ฟอย
อ่า
รายการเคหสถานบานปลายโอ้ยขอชิมก่อนได้ไหม
อ่า ต่อ พูดเลยพูดเลย ไม่เป็นไร มันได้เนาะ
โคตรอร่อย
เข้มข้นเห็นไหมบอกแล้วอย่าเติมน้ำเยอะ
เห็นไหม เห็นไหม
ถ้าเติมน้ำเยอะไม่อร่อยแล้วเนี่ย
อร่อยเลยเนาะ
อันนี้ดี
เห็นไหม
แซ่บ
happy ป่ะ
ฟิน
อันดับหนึ่งคืออะไร
ยังไม่ใช่อันนี้ค่ะ
สุดๆไปเลยอะ
รู้ไหมอันดับหนึ่งคือใคร
ใครไอ้แขกเหรอ ขนมจีนน้ำเงี้ยวใช่ไหม
โคตรอร่อย
เอออันดับหนึ่งให้อันดับสองอะ
ฉันให้ ยังไม่ใช่
อันดับสองอะเป็นไรอันดับสอง
ก็ตื่อป่ะอะไรอร่อยวะ
ป้าตือทำอะไรอะ
ป้าตือทำลาบเหนือแล้วก็แกงโฮะ
ใครทำอร่อยนะอันดับสอง
โห
ฮะ แม่ก็อร่อยแต่ว่าแม่มันแบบรสมือเดิมไง
มันรู้อยู่แล้วถูกปะ
พี่นินิวก็ทำน้ำยาป่า
น้ำยาป่าอร่อย อันดับสองน้ำยาป่าอร่อย
อืม นั่นสามอ่ะก็ยังไม่ใช่ ถ้ามึงยังไม่ใช่อีกอ่ะ กูเศร้าละ
ติด top five
เออ
ติด top five
ยอดแย่ไหมยอดแย่ยอดแย่อันดับหนึ่ง
พี่แพท
เลยเหรอ
สเต็ก
ถือว่าจานนี้ก็ผ่านเนาะเพราะว่าก็ใช้ได้อยู่เพราะว่าอันนี้เราสไตล์แบบว่าเปลี่ยนบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารไทย
นี่คือเราแอบอ้างเราจะไม่ยอมพูดใช่ไหมว่าเราไปจุ๊บของหรือเปล่า
ไม่ จุ๊บของคือว่าแต่ก่อนอะทำไอ้นี่ไม่ได้แต่ก่อนตอนนี้ก็ยังทำอยู่เคหสถานบ้านปลายแล้วเป็นแบบว่า ไปกับอีฟอย
ฟอย
แล้วก็แบบเวลาไปบ้านคนก็มองกัน อีฟอยเขาไม่ใช้อันนั้นแล้วมึงขอเลย
แล้วเขาให้ไหม
มึงบอกเขาก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูไว้ใน บ้านพี่อ่านภูวนาถ ทีวีเท่านี้
ทำไม
พี่อ่านพูดว่าถ้ายกไปได้ก็เอาไปเลย อีฟอยเรียกลาล่าหมู
ใช่ปะเนี่ย แล้วพี่อ่านงงไหม
ไม่งงเขาก็บอกว่ายกไปได้ก็เอาไปเลยก็เขาให้คนที่จุบจริงๆไม่ใช่นี่นะนี่แค่เป็นตัวล่อเฉยๆเหมือนโจรอ่ะที่แบบว่าปึบมาแล้วส่งให้ต่อนึกออกป่ะเป็นนางนกต่อนึกออกไหมแต่ว่าบ้านคนที่เราเอาบ่อยสุดคือบ้านป้าตือ
นางนกต่อ ป้าตือแม่เข้าบ้านได้ข่าว
ป้าตือเนี่ยเคยให้เราเข้าบ้านมาก่อนซึ่งเวลาเราเข้าบ้านป้าตือเนี่ยป้าตือเนี่ย
แต่บ้านป้าตือมีงานอาร์ตไหม
สุดๆแก้มบุ๋มฟังนะตู้ล็อกเกอร์มันนะกูจะบอกให้เลยนะกูยังงงกับมันอยู่นะมันใส่เสื้อผ้าสีเดียวนะคะสีดำแต่จะบอกว่าไปสังเกตนะคะป้าตือไม่เคยใส่ชุดซ้ำกันเลยสักวัน เรื่องจริงแม้แต่ทุกแต่มันจะเป็นสไตล์อย่างนี้ กางเกงเขาว่ามึงกางเกงแบบทรงอะไรของเขามีหมื่นกว่าตัวแบบเดียวกัน รองเท้าสมมุติว่าเขาซื้อปาด้ามาใช่ป่ะเขาจะซื้อคู่แบบเดียวกันอ่ะ3คู่
หา
หรือ2คู่
เพราะอะไรอ่ะ
หรือสร้อย ชาแนล
ใส่โอสร้อยใส่เยอะมาก
สร้อยชาแนลเขาจะซื้อแบบเดียวกัน2อันถ้าอะไรอันนี้หายเขาจะมีสำรองเลย
เพราะเขาชอบ
เพราะเขาชอบเขาจะเป็น double เขาจะเป็นอย่างนี้แล้วเราไปถึงแล้วก็ อุ้ยแม่รองเท้าอ่ะอันนั้นมันคงไม่ได้ใช้แล้วมั้ง มึงใส่เบอร์อะไรล่ะตีนเท่ากันเลย
จริงปะเนี่ยแล้วเท่ากันไหมเบอร์อะไรอะ
จริง เบอร์39
ท่านใหญ่ๆมันสักไซส์นึงก็คงดีจะได้ไปบ้าง
โอ้โห มึงก็ยัง ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากการฟังเรื่องราวของกูเลยว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีเอาไปเลยลูก
บ้านป้าตืออยู่ไหนนะ
<laughs> นั่นแหละก็ได้ของได้อะไรกันไปแบบฉ่ำเห็นไหมล่ะ
ขอความรู้บ้างได้ไหม
ได้
คือมาไม่ได้ถามข้อมูลถามข้อมูลเราเองมันแปลกๆ
เพราะว่าเราอยากเสือกเรื่องแก้มบุ๋มมากกว่าไง
ขอข้อมูลหน่อยได้ไหมใครอยากเป็นแบบครีเอทีฟอะไรเงี้ยตรงแม่อย่างเราอะไรเงี้ยมันจะต้องทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามามีเคล็ดลับหรือมีวิธีแนวคิดอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีอ่ะ ทำไมอ่ะ
พอกัน
ก็ไปดูไป search เอาดูก็ไปดูอ่าน Google
ไม่แบบแนวคิดเราอะแนวคิดเราสิ่งที่เราทำที่เราวางมาว่าชีวิตเราทำมาดำเนินมาแบบนี้แล้วมันไปได้ดีอะ
อ๋อเหรอ เราว่าสุดท้ายแล้วนะธรรมชาติ
เรียว แล้วลูกค้าเข้ามาเหรอ
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มันต้องแก้มบุ๋มลูกค้ากูแต่ละคนนะที่เข้ามานะ หมูสด ก็เข้ามาแล้ว แก้มบุ๋มฟังนะที่กำลังจะบอกว่าเรียวคืออะไรเราอะต้องทำเราทำตัวให้เตรียมพร้อมกับทุกอย่างถูกป่ะถ้าอะไรมันจะเข้ามาถ้าเราขายเขาได้ก็จบป่ะ มันก็คือแค่นั้น
ลองสมมติถ้าอยู่ช่องหนูแล้วขายหนูขายว่าอะไร
โอ้โห ก็สติไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่เอาไปเล่นได้อะสมมติเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมแต่ว่าน่ารักไงเดี๋ยวดึงข้างหลังสิเปลี่ยนเป็นตาเปลี่ยนสีได้ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งนี่ไงมาบ้าบอนิดหน่อย
มีไหมมีเคล็ดลับเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เปลี่ยนแพลตฟอร์ม
ไม่มีค่ะพี่
หออะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กำลังจะบอกว่าคือให้อยู่ในคือถ้าหมายถึงว่าใครจะหาช่องทางทำมาหากินอ่ะคือแต่ละคนอ่ะเราว่าทุกคนอ่ะมันไม่ได้เกิดมาเป็นแบบว่าพูด อะไรกันได้หรือว่า
ขายเก่งทุกคนทำข้างหน้าเป็นเก่งทุกคนหรือทำข้างหลังเก่งทุกคน
มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นกันทุกคนคือแบบว่าใครจะเลือกอาชีพอันไหนจะเป็นยังไงก็ไปอยู่ในลู่ทางที่มันถูกที่มันต้องละกันแค่นั้นแหละก็ตามนั้นมา
ไม่มาแล้วค่ะฝากรายการแล้วค่ะ
มาเลยอ่ะ
เอาฝากสิคะคุณ
ฝากรายการนะคะเมนูพี่ใส่พริกกี่เม็ดอ๋ออันนี้ให้กี่พริกเหรอกี่เม็ด
กี่ดาวพี่พี
โอ้โหแก้มบุ๋มกินจะหมดจานแล้วค่ะ
มันก็อร่อยอ่ะยังไงดีอ่ะมันก็เหนือความคาดหมายของคนให้เท่าไหร่ดีอ่ะ
9 8
เห็นไหม
อ่ะ 9.5
เอออร่อยจริง
มันเหนือความคาดหมาย
เธอไม่คิดว่าหน้าอย่างฉันจะทำกับข้าวได้เลยเหรอ
ไม่คิด หิ้วห้อยตุ๊กตามา ไม่คิดว่าจะทำกับข้าวได้อร่อยขนาดนี้
อร่อยอร่อยอร่อย
ฝากรายการนะคะได้ที่ช่อง YouTube นะคะแล้วก็ Facebook นะคะ WE DO นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะรายการเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ดได้เลยจ้า
ได้เลยจ้าเอาไปวันนี้ไปนะเพราะว่านี่
ติดตามพี่ฝนอะไรยังไงได้บ้าง
ติดตามได้ทางช่องคลอด แหมขนาดตากล้องนี่เขายังมาฝึก ฟรีแลนซ์เลยค่ะเขามีงานประจำนะคะเขายังโดดมาเลย
เขายังเดินเขายังไม่ได้เฝ้ากล้องให้ด้วยซ้ำตอนนี้เขาเดินไปไหน
เขาไปถูกไหมล่ะ
คือไม่นอกจากฟรีแลนซ์ไม่ว่าไม่เฝ้ากล้องอีกต่างหาก
ถูกเห็นไหมล่ะ
เขาเดินไปไหนอะ
ก็ตากล้องมือเดียวลูก
เดินเล่น
เดินเล่น feel แบบ feel ปะ
เขาดูมอน
คือพอเขาอยู่กล้องกลางปุ๊บเขาเดินไปเรื่อยไปเปื่อยเลย
เห็นไหมล่ะ
ข้างหลังเขามีมอนิเตอร์หรือเปล่าหรือเขาดูมอนิเตอร์อยู่ข้างหลัง
ก็เห็นหลายครั้งละ เขาไปทำอะไรอยู่ข้างหลังเขา
ถูก
แชทคุย